อ่ะ
เดี๋ยวหน้าผมเดียวเดียวพุ่งกล้องตัวนะเดียวเบิ่งหน้า
หาเดียวพี่แล้วว่า สี่สาวให้พี่น้อง <laughs> สี่สาวสี่สไตล์เอเวลเดียวพี่
เดียวพุ่นเดียวหน้าตัวนะ
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ วันนี้ก็มาพบมาพ้อกับซ่อง แม่น้องเปลวกันอยู่น้ำหลานน้อยให้พี่น้องมาเนี่ย นี่เด้เพิ่งอาบน้ำแล้ว เอ้ยไหตาตูบตาโปว่าสั่น แม่นบ่ เฮ้ แม่นอยู่ดิ ใช้เสียงแม่จะเด้ใช้แม่จะได้ดุ ทางแม่เพิ่นก็เพิ่งอาบน้ำแล้ว <laughs> ให้จะเป็นเอิญให้คือเจ็บคือปวดนี่เนาะ แม่นบ่ เอ๊ะ
อันนี้ของสัตว์
กับใจ
จะเอ
ของห้อง
จะเอ
ชูเนี่ยเกิดเห็นหมดครบติด
เฮ้ยเหินทางนั้นก็ได้ ทางน้องเนเน่เนาะให้พี่น้องไอ้เศร้าไข่
เออ
เรียบร้อย
สบายดีก็ได้
หน้าตาเกลี้ยงเรียบร้อยวันวันหน้ามาตาแดงสะดืออยู่ <laughs>
มองกล่องมองกล่องสบายดีสบายดี
เอเวล เอเวลเอ้ย
สวัสดีเอ้ย
สบายดีป้าลุงนะลูก
สวัสดี
ผมก็อาบน้ำแล้วเก่งบริมัดเลย
จ้า จ้าสบายดีมาน้องในลูกหมดเลย
ไม่เอา
ใจ ขอบใจ
ใช่แม่ได้ใช่แม่ได้ใช่แม่ได้ว่าจะเสียงแม่
เดี๋ยว ดีดิ ดีดิ
อะไรเหรอ
เดี๋ยวกินจี้บ่ลูก
อืมได้ยินเสียงแม่อารมณ์นะ
มึงในพานเฉือมันคือเตะท่านบ่ หืม
อ้าว
อ้วนอ้วนบ่
ใช่
ว่าจังได
ใช่เสือผิดทาง
มัด
มาเจือ
ว่าไอ้บางเฉือนี่ก็อยู่ข้างหลังตัว
ใช่เสือผิดทางให้ร้านสาวแล้วให้พี่น้องไอ้เพิ่นให้ได้
บัดนี้ก็อยู่ข้างหลังตัว
ให้มุกกระจาย ใช่เสือทางหลังมันทางหน้าซาเรียบร้อย เนอะ เอ้ยเรียบร้อยเฉยเนอะ
กะเบิ่งกะเบิ่งเอ้ามันคือหลายรอบเลยตัว
อ่ะแบบนี้ก็ได้เนาะลุงเนาะ
แต่ใช่ตัวใช่แต่ก็คือคือแตกแบบนี้
เอาเลย อ่ะแบบนี้ก็ได้เนาะ แบกหมูดีเนาะลุงเนาะ แม่นบ่ ใส่คือหมูหลายแต่คนสิบ่เดียวเบิ่งเนาะ <laughs> ใส่แปลกๆนี่แหละคนจะได้เดียวเบิ่ง แม่นบ่
ไม่ได้เฮ็ดเพื่อน
เอ๊ะ
นั่นจะทำ
จะกินจิบ่หรือบ่จะกินจิแม่บ่ จะจะกินจิแม่บ่ ถ่าหน่อยหนึ่งเด้อเด้อ ถ่าแป๊บหนึ่ง
เนาะ
นี่ แม่จะยังมัดผมอยู่เด้อ ถ่าแม่ก่อนเด้อเด้อ
ถามแม่ป้าตัวแรกตัวนั้นตัวใหญ่ หาตัวนี้
เนอะโอ้ยอยากกินจิได้ได้นี่ได้
คือมาถือมากินก็ลูกอ่ะ
อยู่นี่อยากกินจิแม่ได้ได้นี่ได้
บ่บ่ไม่ช่วยอะไรกินด้วยค่ะ
แม่นบ่
เร็ว เร็วเขากินนี่แหละ
เดี๋ยว มากินไหม
อยากกินจิแล้วก็นอนบ่หรือบ่
ชมมาช่วยอะไรกินด้วยค่ะ
ฮะ
มาชมน้ำตู้มาช่วยอะไร
กลางคืนนี่บ่ค่อยนอนแม่นบ่ จะกวนพ่อกวนแม่จะบ่ บ่เผาพ่อเผาแม่บ่ลูกบ่ให้พ่อแม่นอนบ่
ชมน้ำถุงยาง
เอาให้ให้เอามา
ว่า
มาบุตักเทื่อ
คือวายคือ
เอ๊ะ
บุตักจะอยู่หม่องไหนเจ้าเปล่านะ
อันนี้แหละเพิ่นจะว่าลูกก็จังว่าลูกเนาะลูก
วายคือ เบิดยา
เจ้าจัก
ลูกบ่นอนพ่อแม่ก็บ่ได้นอน
เบิดยากระปุกอ่ะ
เนอะ
สามสิบเม็ดกินเมื่อ
เออ
เอาชื่อ
คือเมื่อยได้ให้พี่น้องคือเมื่อยนี่ได้เพิ่นนี่เนาะ
เมื่อยเลยจัง
เจ้าแดง
แม่นบ่
มือ
เมื่อยบ่ลูก
มือสี่เม็ด
เมื่อยแฮงบ่
ข้าวแรง
เฮ้
ได้
เมื่อยบ่
สิบมือ
เอ้ยนอนฟังอยู่
เออเออ
ไผสิว่าเว้านำบัดนี้
มาเดียวบ่
ฮะ
ให้ลายกินมาเดียว
ไผสิว่าเว้านำบัดนี้
หมากเดียวนะ
ให้ลายบางเดียวเนี่ยนำไป
เหรอ
ให้ป้ามูลมาเว้านำบ่ ป้ามูลน่ะสิให้ไปกินนั่นไปกินนี่นะป้ามูลน่ะ <laughs> เอ้ย
ใจเด้อ
กินตำซั่วเมื่อคืนบ่
กินตำซั่วบ่ บ่อีดาไปกินตำซั่วบ่ ถ้าป้าบอกให้มายังนอนบ่ <laughs> ให้ได้เด้อเด้อให้ได้เด้อแม่เอ้ย
มากินจี้
แม่เอ้ยอย่ากินจิเด้อเด้อ
เดี๋ยวนอน
อยู่นี่อย่ากินจิเด้อเด้อแม่เด้อ เห็นน่ะ ข่อยนอนถ่าจะโดนได้ได้สิ <laughs> เออเดี๋ยวแม่มาลูกเดี๋ยวแม่มา ถ่าแป๊บหนึ่งลูก แม่เอ้ยอยู่นี่อย่ากินนมเด้อเด้อ
ไปหาแม่ลูกไม่
ข่อยถ่าแต่เฮิงได้ไร มื้อใดจะสิมา
เออมาแล้วอาทานี่ก่อนมา
ก็จะกินนมอะไรนี่ ใช่เสือป้าใช่เสือหลังหนังดังนี่
เบิ่งลูกเบิ่งจักอะไรอ่านี่ใส่กันเลย
เอ้ยทาเย็นท้องเย็นท้องหนูเย็นท้อง ทาลงแล้วว่าบ่
ไปจีบ่
อ่า
จีบ่
โนย
จะได้เห็นป่าขีดขีดไปด้วย ป่าขีดไปด้วย
ใช่ใช่ลองใช้
แต่ที่น้ำป่านะ
อ่า ได้ยินเสียงแม่เพิ่น
ได้
อ๋อใช่ป่ะเพิ่นเลย มาลูกเร็ว
โน่นน่ะ
มาด้วย
ได้ยินเสียงแม่เพิ่น <laughs> ได้ดึงดึงอ่ะดึงดึงดึงว่ะ
มาลูกมา
อ่าอ่าอ่า
เพ่ๆไปแน่ๆเพ่น่ะ
แพ้ก็เป็นจังซี่แล้ว
โอ้จุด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 ไปลูกไป
ใส่แบบนิ่มนวลได้แพ้กะ
อะไร
เอออ่ะ
ลูกก็ไปล้างกันเต้ลูก
เอ้ยเนาะ
ไปล้างน้ำไป
กินนั่งโปะอยู่แหละ
เฮ้ย
โอ้ยชินี่
ญาติกันกินยังลูกนะ
เที่ยวกินตำนี่ดินตำกล่องแล้วมาได้เด้
อ้าวมันเบิด ที่นี่ได้
บ่ลูกเอา
<laughs>
อ
ไปเป็นไง
ยังเหลือสองลูกนะ
อืม
ก็ได้โมให้น้องบ่
อ่านยินเสียง
<laughs> อ่าแบ่งกันคนเม็ด
ตำกล่องเด้อมาได้เลยมาแรงนี่เด้อกล่องน้ำ
ของเรานี่เตียแล้ว
อ่านู่นเลย
มาสินอนสิลูก
เป็นได้ไหน
ป้าไปโลดให้นี่นี่ไปโลด
มันพอดี
เบิดพอดี
ไม่แก่มาลูก หมูชมนี่มาบอกน้องกินที่น้ำชมนะ
ออกสุบในตู้ไปเอาไป
เอามาไว้ถุงยางหัน อันนี้ไปแช่ไว้ถ้วยนะ
แล้วอ่านอ่านอิ่มเลย
ไปขึ้นไปเอานี่ขึ้นไปเอาลูก
อ่านอิ่มมาไหม
ขึ้นไปเอาสมไป
มือครบแล้วลูกเอ้ย
ขึ้นเอาสมไปลูกไป
เยี่ยม
สาวก็อยากกันแล้วหมดดินได้บางแน่น่ะมันกินของหวาน
เยี่ยม
จักว่าอย่าง
เยี่ยม
น้ำสิ
บ่เอาอะไร
จะจะว่า จะสอนน้องเว่าที่อ่ะสอนน้องเว่าที่
เอาบ่ได้สิเอา
น้ำ
จะสิไปนำน้องบ่ซะ
สาม
ฮะ
เจ้าก็ต้องสอนน้องเว่าที่น่ะลูก
น้ำมามา
ตกนะลูก
กะนะป้าเที่ยวมาช่วยเรื่อยป้า
บ่สิตก เอ้ยมาให้บ่ขึ้นก็ยาลูกล่ะ
ป้า
ป้า มึงเอาไว้ไปรับลุงเฮิมหน่อย
ป้า
โดนขัดใจ
ป้า
ลุงเฮิมหน่อยนะคะโดนขัดใจ
ปัดมือปัดมือปัดมือก่อนปัดมือ
ป้า
ปัดไหม
ป้า
นี่
เนี่ย
อืมไงดินเต็มอยู่มึงเนี่ย
นี่
เออ
ไม่ลูกสามี
เอามาเลยลูกชำนั่นกะ
ลูกสามบ่ มีสมสามลูกสิลูกสามนี่ไหน
ไม่ลูกส่ง
มีชม
ลูกสมมีสามหน่วย
ชมสามหน่วย
ลูกส่งสำนวน
เออ
กับคนนี้แหละแบ่งคนหน่วย
ขอบใจ
ตามว่าได้กิน
เธอจึงหงายหลังแล้วเธอชีรู้สึกหัวเธอจะไม่เลือดออก
อะไร
ไปเด้อ
บอกกลัวเด้
ให้ลูกแม่จ้ะ
นี่มาเห็นน้องวิวเนี่ย
อาจจะน้องมิว
ถ้าบาดเจ็บดีไม่ได้กลัวบ่
อึบโอ้ยอะไรเมื่อนะผม อ่ะสินอนกันเบิดแหละเดี๋ยวน้องให้พี่น้องไอ้ปึกมานี่สินอนเบิดเลย
วิทย์บวิทย์วิวบวิทย์วิวก็ยังอยากว่าว่าวิทวิท
นี่นี่กะ
ได้มาชมหมักเดียวยังเมื่อยเขา
<laughs> เอ้าสินอนแล้วมาลูกนะ บ่เน่เน่
เดี๋ยวป้าเฮือนสาวว่าเฮือนนะ
เน่เน่เอ้ย เน่เน่
เร็ว ป้าสาวเลย
เน่เน่ เน่เน่
ป้าสาวเลย
เน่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 จะหลับเลยพี่น้องเอ้ย
แม่กับป้าในห้อง
ตอนนี้เลยสะ
ไปเลยนะปัดปัดปัดกับเจือเริ่มให้มุดตึกน้อง
จะเอค่อยยังไม่นอน
ค่อยตื่นเจ้าเลยป้าเอ้ยสิลูก
จะเอ
เอาตื่นเจ้าเลยป้าเอ
อื้ มเพิ่นให้ให้สะอื้น
ยสิลูก เอาตื่นเจ้าได
ป่านนี้ยังบ่เศร้าสะอื้นเนาะเนี่ยเพิ่นย่อคอแล้วนะ
้
หาวนอนอีกแล้ว
มันยังอ่ะ
หึมา
เสียงห้องเซลน่ะ
มาเอาอ่ะ หึ
น้อยหยอกกัน
เด็กน้อยหยอกกัน
โอ้ยตกใจ
โรแมน
ยังฉัน
มาหลอกกัน
หมาหยอกกัน
เฮ้ยหยอกกันใช่ป่ะยังเสียงคือเสียงคนแท้
หมาโยกกันข้ามเอวบักใหญ่นึง
ทางนี้ดี มาเลยคน ฮะ คนบ่
เดี๋ยววันนี้อยู่หนาจ้ะเดี๋ยววันนี้อยู่
เด็กน้อย
เด็กน้อยอย่าเอาขึ้นดาลง
เด็กน้อย
เออเด็กน้อยห้อง
แมวเฮาเนี่ย
ตึงตึงตึงได้ตึงตึง
อืมใช่เกือบอาจจะบอกเกือบงามเนี่ย
ตึงตึง
อืม
แม่น้องเบิดบอกหน้าแม่เพิ่นนะมึงนะ
ตึงตึงตึง อืมเวลาเขาอุ้มเขาแบบนี้นะ ตกใจเลยแบบมันใจกับแผลว่าแผลกับปาปาบนะเวลาใครประตูเขาม่านบัลลังเกตแล้วป้าป้าทางนี้แหละ
งานคือเจ็บแผล
เสียว โมโหมันเสียว
ให้ตกใจสะดุ้ง
มันเสียวให้ตีเขาก็นั่งเห็นอยู่
อ๋อเสียว
ไขประตูดังปื้อแล้วก็เสียทางนี้ก็ปาบปาบขึ้นเลย
เสียงดังกันนะ ให้น้อง น้องนอนนี่แหละ
อ๋อคล้ายๆว่าเฉียวแต่เวลามีดปาดบ่
เออเออแมน
<laughs> ได้ยินเสียงเสียงนั่นก็ จักเสียว
แมนเคลียร์ปาปาไปทางนี้นะ
อืม เอ้าลงมาแล้วบ่
ไปเลย ไปแท้ บ้านเรากวดทางไหนน่ะ กวดทางไหนกี่พุ่นฮะ โอ้ตายรถขนมตกยิงซากซิกซากรถแรงมุดตกแน่
แม่พี่น้อง สองคนไอ้น้องก็นั่งอุ้มให้พี่น้องเลย มาเบิ่งทางแม่น้องเปียว ย่างเรียบร้อย นั่งขมุกขมุกเลย มาดู อ่า
โคตรที่สุด
เอาเกิดมาให้แม่เรียบร้อย
น่ะเอาไว้เอาไว้ก็สบายบอก
แม่นเอาไว้ก็สบาย
เอาซ่ากันที่ได้บอก
อาซากันยังคาอุ้มอยู่ให้
อย่าเลยเพิ่งมีคนเลี้ยงซอย
<laughs>
อย่าเลยอ่ะมานี่นี่
แม่น้องเปียว แม่น้องเปียวมีคนเลี้ยงซอยนะแม่น้องเปียว
นี่นี่เบิ่งหน้าเลยนี่
ไงล่ะ
มาอีเบลอีเบลเอเอเบลสบายกันมาจะ
แม่น คนเลี้ยงซอย เพราะทั้งเอื้อยปิวเพิ่นอยู่ใส่ก็ได้แน่สองคนแน่หน้าตาคือต่างกันแท้ลูกหลาเจ้าคือเขียวๆให้ลูก <laughs> เออหันมาตอนนี้คือสีชมพูต่างอยู่ลูกล่ะ อืมสีผิวต่างกันจังเลยนี่
อย่าดื้ออย่าดื้อ
ว้า <laughs> แต่เฮิมน้อยให้พี่น้องเลย
แต่เฮิมน้อยแต่เฮิมน้อยผมบนยองมาแย่ง
เอเวลเอเวลมานี่อยู่จ้าเหรอเวล มานี่อยู่ลูก
เอ็ดมาต่างกันทั้งนั้นก็ต่างกันทั้งนั้น
มานี่อยู่ มาแพทย์หน้าอยู่นี่ โอ้ย เพิ่งมาเบิ่งอยู่มาแพทย์หน้าป้าลุงเบิ่งอยู่ห่างแน่ สี่สาวนี่ใช่เปลวเบิ่งอยู่ค่ะ
ถ้าบังกระปองอยู่ฟัง
ใช่อยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆใช่เหินเหิน อ่ะ
เดียวหน้าผมเดียวเดียวพุ่งกล้องตัวนะเดียวเบื้องหน้า
หาเดียวพี่แล้วว่า สี่สาวให้พี่น้อง
เดียวพุ่นเดียวหน้าตัวนะ
สี่สาวสี่สไตล์เอเวลเดียวพี่ สี่สาวสี่สาย สี่สาวสี่สไตล์
มาลึกเนาะโอ้ยมีแต่ผู้หญิงเกินนี่
พอไผพอมันบ่
ผู้หญิงหมด
พอไปพอมัน
ผู้หญิงหมด
พอไปพอมัน
ส่วนละลูกทางลูกป้าเราค่ะผู้กกคนอยู่เลยก็หาสาวพอดี <laughs> แต่ว่าทางแม่น
โคตรโพเนาะ มันยิ่งผู้ชายซ้ำเด้เห็นว่ากันเนาะ
มานแต่ผู้หญิง <laughs> โอ้มี
รุ่นวันนี้มาผู้ชายกันมันผู้ชายมันยิ่งคือเก่า
ยันยันรุ่นหนาพุ่น
ผู้หนากับยิ่งได้ตัว
ยิงติ
ทำไมมีเป็นยิ่งเนาะ
ยิงมาลูก
เสื้อผู้หญิง
อื
ก็ได้แต่ผู้หญิงหั้นแหล้วแม่นบ่
ม
ฟังแม่เพิ่นเว้า
อยู่นี่ อยู่นี่
บนวายน้ำตีนเท่าไหร่ดูอ่ะ <laughs> ชินอน
ตกใจป้ามันกินมันแห้งนะ กี่รับเลยคืนบาทเดียวเนาะ
โย่ป้าสอนคืออะไรป้าสอนจะบอกให้
โป๊ะ
ต้องผ่ากันปุ๊บเบิก
เออ ดีนะหมอน้อยมือจ่ายเบลไปเทนั่น
เออมาเด้อลูกเด้อรถเด้อ้
เอ ยเจ้านี่เนาะ ไปเทน่ะ
เพิ่นก็สินอนได้แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นตื่นอยู่ค่ะว่าแรงอาจจะนอนอยู่เนาะ สินอนอยู่มื้อแรงเนี่ย
น้องแดงมาแดงมากินแต่มะกอก
น่ะแต่มากอกบาด
โอ้ไปกินยังอีกมันคำมันเลยเอ้ยเอ้ยสิไปเฮ็ดยังนะ ไม่ได้เป็นคำคืนได้
เออแม่นอยู่อ่ะ
เอาไปยะลูกเนาะนำเกาะขึ้นถ้ามีอยู่เนาะ น้าก็มีเนาะของหุ่งก็มี เกาะน้ำลูกยิ้มมันบ่แซ่บ มันบ่แซ่บลูกเอ้ยเนาะ นอนบ่แดงเนาะนอนอยู่กับแม่บ่แดงเนาะ นอนยานี่กับแม่แก๊กๆกัน
มานะแม่ลูก
เอ้ยเปียวแล้วเอ้ยเปียวแล้วเนาะเป็นผู้หน้าไอ้ทีมเนาะ
จักแล้ว อย่านำหลังน้อง
บอก
นางบอกคอยดื้อเด้
เป็นหัวหน้า
คน น้ำเลยน้ำหมดแล้ว
พูดพูดคนน่ะคนน่ะ
แม่
คนน่ะ
คนน่ะคือสิกันเนี่ย ไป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 กินกันอย่าบอกแม่นะ
เอ้ยเอ้ย เอ้ยมาพี่ลูก
ไปไปเปลวเลยเนาะไปไปเลยนี่
จะบอกอีแม่เอาเอาแต่เอาเอาเอาเงินแต่เอาได้เนาะ
คนจะนำหนัง จากแล้วจักมาพูดมาจ้างหัวลูก
นี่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 พอนั่นก็นี่
เอ อสิตามหมู่จักตัวนี้วะ สินำผ้าจักล้อกันนี่วะ
นี่คนหนานี่
ว่าหนาใหญ่วะ
หัวหน้าเฮ้อ
หนาเฮ้ยไม่ตัวนี้
ขี้มูคักๆตัวนี้ ขี้มูทั้งเชิงขี้มูทั้งไฟอันนี้นะ
เรื่องยัง เรื่องยังกระจักวัดวะ
อืมยักเบิด
หมู่ว่ายังเพิ่นจักวัดวะ หมู่ท่านได้เล่าฉันก็จักแหละ
แม่นอีหลีสิ
เออ
เอาท่านเฮากำลังคิดว่าเพิ่นบอกออกมาแล้วแม่นแล้วนายขายอะไรแล้วนี่แม่นอดี
เออ ว่าว่าเพื่อนว่าจักวัดอะเพิ่นเลย
เออ อยากเบิดหมู่กำลังคิดว่า
กำลังที่สอนตอนนี้จักว่าอะไรกันยุด
เออ
ว่าต้องสอน
หยุดเลย หยุดสอนเลยจ้ะ
อีน่านั่นนะอุ้ยคนเดียวกันนั่นแหละจบเผา คือหัว คนอยู่ใจก็จักก็ดอก
ว่า เอ้าเพราะว่าเราไปถ่ายวะ
ว่าบางทีคนมาหาว่าเพิ่นสิบ่ฮู้ได้
จักเฉย
จักเฉย <laughs> ว่าธรรมดาเด้อพอจ้ะเด้
ว่าทางกีฬากับจักกีฬาเลย
เบิ่งเด้อดิ
แม่น
ว่าจักเกี่ยวต่างประเทศกับจักได้
<laughs> ว่าทางไฟก็จักทางไฟ
ทางไหลไอ้จ้ะ
น้องนายก็
จักทางไหน ยกเว้นทางรถไถ
รถไถ รถไถปึ๊กเลย
<laughs> รถไถบ่เป็นรถไถ ขนาดไถหน้าปีแรก <laughs> รถไถก้า เฮ็ดบ่เป็นเนาะ
ไปเห็นจังไงนะ
เป็นน้ำเขาลุงตาว่าเฮ็ดไว้ว่า เอาขึ้นให้คันรถค่า
ตายละ
โอ้ย
แล้วแล้วเขาบอกว่า ไทยเลิกๆเนาะ
แม่น
แต่มือมือก็สิได้เลยเนาะมีคนมาบอกคนว่าที่ไทยที่ยังเลิกแท้ก็เมื่อยเท่าแล้ว บอกอยู่ เดี๋ยวคนมาโทษเขาเด้
ว่าหายว่
หายมาคือห้าในตัวเพิ่น
เอ้า เออถ้าถ้าไถเลิกมันก็งามเนาะ
เออเห็นอยู่เห็นอยู่เพิ่นแบกปูเมื่อเนาะกันอุ้มมันเปลวได้ลงเนาะ
เออก็งั้น
เพิ่นเฮ็ดหน้าปีแรกเด้ซ่อมทางคะน้าก็เป็น
เพิ่นเพิ่นเห็น
คะน้าเอาเสียบจกเถาะซ่อมเอาวะ
เพิ่นเห็นแล้วก็เมื่อช่ำเอ้ยเอ้ยกับตัวเอ้ยกับน้องตัวน่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยตัวสองคนนั่นตัวอ้ายที่ช่างกันอู้หลานลงไปพ่อเพิ่นเฮือนนั่นเฮือนบ้านเพิ่นน่ะ
คือว่าไทยเลิก
อืม
เอาถ่ายเลิกเขางาม
เพราะว่าไทยพูดว่าไทยไทยไม่เลิกบัดเพราะว่าไทยลำมันเลิกบัดเมื่อยบัดนี้
เออ แบกกระสุกกระเซ้ากระเซ้าขึ้นว่า ข้าวยังไม่ได้กินเหรอ บอกบอสจากตัวเราถ่ายเด็ก
เออเพิ่นถ่ายเพิ่นขึ้นมาลานเนาะ
เพิ่นไม่ได้คืนนะเพราะว่ากันอุ้มลงก่อนเด้
บ่
พ่อพ่อวันอยู่เฮือนบ้านเลยเพิ่นแบกโปมขึ้นเด้ เดี๋ยวบ่
ปีเดียวปีหลับจับ
หลาบจับเลยบ่ได้เห็นนะ
ปีเดียวบ่เฮ็ดหน้าเลย
ปวดโพ
จบเลยเวลาให้เพิ่นลำก็คือหอยไตเลย
อ่า
เจ้า เจ้าโอ้ยบ่ไปฮอดไสบ่ทันบ้านทันเมืองเพิ่นหรอกเนี่ย
ยังเสียไปตอกติ
แม่น้องเปียวไปตอกใส่
นึกอ่อนทำไม่ได้สบายบ่
มีแต่จะย่องเนาะ ที่แท้แล้วก็ ปกติของเราอะไรเห็นย่องเลย
ไม่เอ๊ะหลับหน้าไว้เนาะ
แต่ว่าดี
ปกติของเรา
ว่าว่ากันไว้หักเอื้อยไว้กูกันเลย
อืม ยังไม่หลับหน้าเลยล่ะ
แต่อันนั้นจังว่า
ฮะก็คือเห็นกันลำหน้าแป๊บๆคือกันอยู่
คือคือว่ากันไว้อยู่หักว่ากันไว้กายเอื้อยนี่เพราะเอื้อยนี่มากายกันในตรงนั้นตกลงไว้ไว้กันแน่วะ
มอง
โอ้ลมนะ
อันนี้ล่ะไว้ดีเลยเอื้อยเลย
ขนาดกันลำแต่มัน
เออ
ได้คนว่าฮอดผิวอะอารมณ์ดังวะ
เจ็บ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 ลงแล้วเนาะ
โฆษณาช่วย ให้ขึ้นมาช่วยเลยวะ
คือดำซ้ำกันคือดำคือคือกันอยู่เนาะอ้อยพี่น้องไง
คือกันอยู่เนาะมันบ่มันว่ามันเรื่องไว้เรื่องชาเลย
เริ่มหลับหน้าเทคนิคได้ไร
ว่าลำ ดำหน้าพอต้องเปลี่ยนอุ่นใจได้ อุ่นใจก็อย่างเลย
แอบอุ่นใจคือกัน
ใจเราลำหน้าไว้แหละ
อุ่นใจดี
พอเอวอุ่นใจแล้วคนละสองหน้าสามหน้า
กันวานเป็นบ่เห็นเธอเห็นหน้าคนเดียวปีกายเห็นบ่ ญาญาเฒ่ายังว่าได้ว่าไม่เฒ่านะโอ้เก่งดี
เอาลำมือมือละสี่สิบมัด
ลำสองคนสิเป็นเฮ็ดหน้าสองคนในปีเนาะ
ว่าไปเป็นคนดับหน้าเบียร์คนนี้พี่กายนี่
อ๋อ
มือ
เอาปีที่คนไอ้เบลแล้วว่า
เดี๋ยววันนาอุยมาไหม
ดินมีลูกน้อยเลย
เอบิว
ที่เพชรหน้าสองผู้เมียเพิ่นได้
เอบิว
มันธรรมดาปีกายมันเห็นหน้าเบียร์มันนี่
เบล
พอน้ำเปลวมาไทยให้ซื้อนะ
ปีกายมันเฮ็ดผู้เดียวเพิ่น
อืม
เห็ดผู้เดียวปีการนี่พอต้องเปลวไทยให้แล้วก็ไป ไทยให้ไว้สองให้
เนี่ยเนี่ยชมว่าป้ามัน
ให้ละเศร้าให้ละเศร้ามัด
ธรรมดา
มันก็เก่งอะสิ
<laughs> นกกาอีก
แค่ลงเบิ่งกะมันก็ไปลำห้างอะสิ
อืม
เอาอยู่เก็บได้อยู่เนาะปีเนาะทางกรุงเทพ
อ่ะเมื่อยเลยลกกาน้ำหลำหน้าน้ำเมื่อยเมื่อยแต่ก็สู้อยากให้มันแล้ว
เวลา อีมันดำทางได้อีกนะถ้าคุณเบิ่งก็ดำที่ว่ะ
กินข้าวมื้อละข้าว
ทำแล้วครับมันทั่วจังจ้อยเลย
เอออ่ะอยากแล้วอะ
เก็บไว้ชาไหมเก็บไว้ชาไหม
ปีปีนี้เผื่อว่าอยากล
เพิ่มนี่
บ่หลับบ่เอาแล้ว
เก็บไว้บันไดเลย
เห็นเห็นไอ้กีตาร์ตัวเองนะเด้ เห็นที่กีตาร์เจ้าของผ่านมาแล้วไว้ไว้
ตาเลย
ำมีเผื่อว่าอยากลำไว้เราอะ
เนี่ย ไว้ไว้ไปเนี่ย
ปฏิเสธเลย ปฏิเสธก่อนเลยเพิ่นนะ
ว้าคอยหลับแล้วเจ้ายังไงเนาะหลังคอยละบ่แม่นง่ายเจ็บ ตื่นนอนมากะพลิกทิ้งเขาบ่ได้ เวลาชิลุกกะจกก้นขึ้นนะ
ก็ก้น
<laughs> กองก้นขึ้นก้นโอ้ยโอ้ยเข้าบ่ข้างกับบ่ชิยาเนาะ
ก้นกับก้นบ่มีที่จะกระดูกอะดิ
<laughs> ข้างขึ้นเป็นเดือนเนาะเพิ่นสิเซา บ่ได้ฉีดยาเด้ ยาดำหน้าแล้วก็บ่ได้ฉีดยาเลย
ว่ายังได้เฮาเฮ็ดหน้าปีแรกอยู่เฮ็ดงามยาม มานอนอ่ะจุ่มปวดเบิด
สิหาคนมารับจ้างมันก็บ่มีบ่เพิ่นว่าทางทางคุณใหญ่เพิ่นก็ผากเงินมาให้จ้างอยู่
บ่มาเลยเนาะ
แต่บ่มีเงิน <laughs> บ่มีคนมา
ยากไรบ่มีคนใด
แม่น
แปลกเนาะ
แปลกจะกินเนี่ย
คือคนที่ได้ลำห้องห้องประกาศยังบ่มาลำเนาะ
เออ
แม่นอยู่ใกล้ก็บ่มาเด้
แท้จริง แท้จริงเฮาก็ จ้างจ้างแพงอยู่เนาะแต่บ่มาเลย
บ่มีคนอยากเฮ็ด
บัตรบัตรทางนาบัตรคนอื่นจ้างบ่ได้แพงหักไปเลย
สงสัยเพิ่นบ่เคยมาเนาะ เคยมาแล้วบ่อยากมา ย้านเฮาบ่มีเงินจ้าง้
โอ
จังไร
มันก็เลี้ยงดีเลยล่ะ
เบิ่งสภาพเบิ่งแหน่ เบิ่งสภาพบ่มีเงินดอก <laughs> บ่ไปก็ยาก เนาะพาสิอยากมา
เบิ่งเด้อช่วงเกี่ยวข้าวเด้อ ไปได้สิไป
ติดใจ
ใจ
<laughs> มีแต่คนติดใจญาติกันมากเลย
ยัง ยังแต่พืชแต่พื้ แถมเงินแต่พืชแต่พื้
โอ้มีตีมอีกเนาะ ปีหน้าได้ไปอีกก็ง่ายก็ทึก
ญาติกันอยู่ บ่เคยจ้างเลยบ่เคยจ้าง <laughs> ก็คนบ่เคยว่ะ
ทีแรกยัดยัดแล้ว
เออ
บ่ทอดอย่างนะ
มีหยังให้กินคนบ่เคยเนาะเฮ็ดได้ใช่ปะ
ยังแต่บ่ถึกใจเพิ่นบ่
เฮาเฮายังบ่ถึกใจเพิ่นได้จ้างเพิ่นมาเฮายันว่าเออมาเกี่ยวข้าวก็บ่ได้กินได้กินนี่บัดพอเพิ่นเว้าทางอื่นยังหนักกว่าเฮาอีกอ้าวฉันบ่ฉันล่ะถือว่าเฮาก็โอเคอยู่ซั่นเนาะ
พี่นายเพิ่นจะจองไว้บ่
เพิ่นจองไว้อะ
ปีนี้เนาะจองให้เออปีนี้
เพิ่นจองไว้ปีนี้ แพงจ้ะ
เนี่ยเพิ่นจะลงไปถามดูลูก
เฮ้ยงั้นอะเกี่ยวเต็มเงาเต็มเงา
จำไว้
จับเงามันเลย
เออเข่าพันสิบเอ็ดเนาะ
โอ้ยเกี่ยว
เออหลานน้อยก็นอนบ่ได้
ไอ้เขาเขาว่าเนี่ยเนาะเกี่ยวก็ไปก็ไปนะมันไม่ได้คือเขาดำเฮาไรอันนี้เกี่ยวไปเกี่ยวไปเต็มมือไว้ค่ะ
แม่น หาพางเมืองเนาะเดี๋ยวลองเกียร์มังกรเฮาก็ได้แทบเท้าสิบ่ไหว
คือกัน นักมือคักชากันไปเกี่ยวหน้าหญ้ากันกินกัน
เท่าเข่าพวงแบบมันหักพอแล้ว
นักมือได้เกี่ยวคักชะ เกี่ยวข้างได้แบบม้วนไปม้วนไปแล้วล่ะ
เฮาก็มีอยู่
เกี่ยวเลยสิ
เออ
เดี๋ยวข่อยมีผู้ช่วยได้ข่อยนะ นี่ลูกสาวก็ใหญ่เลย
นักนักนักมืออีกเลย
ไม่เปลวไม่เปลวเอานอก
เออ โน
เงา
โน ให้จองไว้เอาเนาะ เพิ่นก็สิเกี่ยวของเพิ่นนะเนาะแต่ว่าของเพิ่นจะได้เกี่ยวกับของแม่น้องปิวเลย
อ๋อเพิ่นไข่ข่าวบ่คือกันกับแม่น้องเปลว
เป็นใครเขาล้อ
เอ
รอกับกลาง
แม่นอาจจะได้ซอยกันแหล้วเพิ่น
อ
จะได้ซอยกันอยู่ไผว่าอะไร
เออเป็น
มันคือห่างกันบ่ต้องจ้างเนาะ
แม่นเอ้า
เกี่ยวกันแล้วกัน
ของเจ้าเรื่องสิเนาะมาเกี่ยวค่อย
เห็นว่าให้เช่นกันนานแล้วไรสามให้นี่ก็ได้ ไงไง
แล้วเดี๋ยวมันห่าง
โอ้บางแนวมันขึ้นนะ
ว่าเพราะเราเกี่ยวเข่านี่มันต้องสิไปไหว้กว่ากอเป็นบ่
บ
ม่วนนะม่วน่นะโดด
บ่ได้ไหวบัดหลายไร
ไว้บันไดไว้เนาะให้พี่น้องเอ้ยเว้ามาได้ยาว
อ่า
<laughs> อ่าโอเคสนองให้พี่น้องเนาะเนี่ยก็มาอยู่เป็นหมู่ทั้งสาวเพิ่นเด็กอะ เด้เพิ่นอาบน้ำอาบน้ำเรียบร้อยแล้วนี่ก็นอน ทั้งนี้ก็นอน ลูกสาวหล่าเขาจะอยู่ไสบัด
จักเห็นเขาทั้งเพื่อนเอาโทรศัพท์ข่อยไปเลยน่ะ
เขาในเฮือนบ่ อ๋อ
ไปแล้ว
อ่าโอเคสำหรับพี่น้องเนาะสำหรับวันนี้แม่น้องเปียกกับสิขอลาให้พี่น้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะขอบคุณขอบคุณ
ในห้องพุ่นน่ะ
เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะครับส้มซ่องของแม่น้องเปียวมาตลอดสำหรับวันนี้สบายดีเด้
สบายดี
อ โดย